สวัสดีครับเด็กๆ คุณครูเนฟ
คุณครูแหม่มค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเด็กรู้ไหม ครูแหม่มทำท่าหน่อยซิเด็กๆเรียนเรื่องอะไร
เรื่องกระต่ายค่ะ
โอ้เรื่องกระต่ายแสนกลกระต่ายแสนสวยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การเรียน คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ย ร้องเพลงและทำท่าทางประกอบ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูพุฒตาและก็คุณครู
ทูลค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรคะคุณครูทูล
อุ้ยวันนี้จะพามาเต้นค่ะ เต้นเพลงนะคะ กระต่ายสีขาวค่ะเด็กๆชอบไหมคะ
อ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมด้วยกันเลยค่ะ
อ่าพร้อมค่ะ
ไปเล ย
กระต่ายสีขาวหูยาวมันขนปุยพุงมันพลุยเพราะกินแครอท กระต่ายมันกระโดดพับพับมันชอบกระโดดสลับขึ้นลงขึ้นลง ทำหู ยาวๆกระโดดขึ้นลงพับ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  แครอทนั้นมีประโยชน์และเป็นของโปรดของเจ้ากระต่าย ร่างกายแข็งแรงกระโดดไกลเหมือนเจ้ากระต่ายกระโดดพับพับพับ พับพับ กระต่ายสีขาวหูยาวขนปุยพุงมันพลุยเพราะกินแครอท กระต่ายมันกระโดดพับพับมันชอบกระโดดสลับขึ้นลงขึ้นลง ทำหู ยาวๆชี้ตรงกระโดดขึ้นลงพับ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 
สวัสดีค่ะ มาเจอกับคุณครูนิดค่ะ
คุณครูปุ๊กค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำตุ๊กตาเป่าลมกันนะคะ นักเรียนมาดูอุปกรณ์กันเลยว่าเราทำยังไงบ้างนะคะ แก้วกระดาษค่ะ
ถุงพลาสติกค่ะ
หลอดกาแฟค่ะ
ปากกาเมจิกค่ะ
กรรไกรแล้วก็คัตเตอร์นะคะ นักเรียนต้องระมัดระวังนะคะ เวลาใช้นะคะ
หนังยางด้วยค่ะ
ริบบิ้นนะคะ ไว้ตกแต่งตุ๊กตาค่ะ แล้วก็มีกระดาษสีนะคะ ไว้ตกแต่งนะคะ อ่าเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะนำถุงพลาสติกนะคะ มา แล้วก็นำหนังยางมามัด หูทั้งสองข้างนะคะอ่าเสร็จแล้ว อ่านำหลอดกาแฟนะคะ อ่าสอดเข้าไปด้านล่างของตุ๊กตานะคะ เอาด้านงอออกด้านนอกนะคะ แล้วใช้หนังยางมัดนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ามัดเสร็จแล้วทั้งสามจุดนะคะหนึ่ง สอง สามเสร็จแล้วมาตกแต่งหน้าตุ๊กตากันเลยค่ะ
การตกแต่งหน้าตุ๊กตานะคะ เด็กๆใช้ปากกาเมจิค่ะ เขียนลงไปที่หน้าตุ๊กตาเลย มีตาสองข้าง มีคิ้วแล้วก็มีปาก ใครอยากตกแต่งแบบไหนตกแต่งได้เลยนะคะ นี่ของคุณครูปุ๊กเสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วนะคะนำแก้วกาแฟนะคะ เจาะรูนะคะ ด้านล่างนะคะ อ่าเราก็เลยนำตุ๊กตาที่เราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ อ่าสอดเข้าไปในรูแบบนี้เลย
ค่อยๆสอดนะคะ เพราะว่ากลัวหลอดของเรานั้นมันจะหักค่ะ
นะคะก้มลงไปแบบนี้นะคะ
อ่า ยัดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ยัดยัดยัดถุงลงไป
อ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกระดาษสีนะคะ ทากาวมาตกแต่งด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ อ่าหรือจะนำริบบิ้นนะคะ อ่ามามัดหูทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้ อ่านี่คุณครูนี่ทำเสร็จแล้วนะคะเนี่ยมาดูกันเลยนี่นะคะ อ่านักเรียนทายสิคะว่าตัวอะไรคะ
ว้า
อ่าเวลาเราใช้เราก็จะเป่าลมออกมาแบบนี้นะคะ
ว เป่าเยอะๆเลยค่ะลูก ออกมาแล้ว เป็นตัวอะไรคะเด็กๆน่ารักจังเลย
ตัวอะไรคะ อ่ากระต่ายใช่ไหมคะ มีหูสองข้าง มีตา มีปาก น่ารักมากๆเลยค่ะ นักเรียนทำทำได้นะคะที่บ้านนะคะ อ่าทำให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วส่งงานมาให้กับคุณครูดูด้วยนะคะ อ่าสำหรับครูปุ๊กกับคุณครูนิดวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เป่า ได้ยังคะ โอเค กระต่ายของใครสวยที่สุด ไหนดูซิกระต่ายของใครสวยที่สุด โอเคค่ะ